พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่สามสิบโครงร่าง คริสตจักรที่อยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพ วันพุธและวันพฤหัสบดี เลขโรมันห้า หนังสือหนึ่งเทสโลนิเก เป็นหนังสือที่เขียนให้กับคริสตจักรของชาวเมืองเทสโลนิเก ที่อยู่ในพระเจ้าพระบิดาและองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาราบิกหนึ่ง คริสตจักรของชาวเมืองเทสโลนิเกนั้น ด้านหนึ่งเป็นของผู้เชื่อชาวเทสโลนิเก แต่อีกด้านหนึ่งก็อยู่ในพระเจ้าพระบิดาและองค์พระเยซูคริสต์เจ้า วงเล็บหนึ่ง คริสตจักรเช่นนี้ได้บังเกิดจากพระเจ้า มีชีวิตและพระนิสัยของพระองค์ อีกทั้งได้เข้าสนิททางอินทรียภาพกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและทรงกระทำ วงเล็บสอง เราจำต้องมองเห็นว่าคริสตจักรได้ประกอบขึ้นมาจากมนุษย์ที่อยู่ในพระเจ้าพระบิดา และองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พวกเขาเป็นผู้ที่มีชีวิตของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นยังได้เข้าสนิททางอินทรียภาพกับพระคริสต์ สัปดาห์ที่สามสิบวันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า หนึ่งเทสโลนิเกบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง เปาโล ศิลวาโน และติโมเธียว เขียนจดหมายมายังคริสตจักรของชาวเมืองเทสโลนิเก ที่อยู่ในพระเจ้าพระบิดาและองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายเถิด หนึ่งโครินโตบทที่หนึ่งข้อสอง เขียนจดหมายมายังคริสตจักรของพระเจ้าที่อยู่ในโครินโต คือมายังผู้ที่ได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์ในพระคริสต์เยซู คือเหล่าวิสุทธิชนที่ถูกเรียกด้วยกันกับคนทั้งปวง ที่ร้องออกพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราในทุกแห่งหน พระองค์ทรงเป็นของพวกเขาและของพวกเราด้วย เมื่อบางคนได้อ่านเกี่ยวกับคริสตจักรของชาวเมืองเทสโลนิเกที่อยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพ พวกเขาอาจกล่าวว่า พวกคุณอ้างว่าหนึ่งเทสโลนิเกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งบ่งชี้ว่าคริสตจักรอยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพ จริงอยู่ที่ข้อนี้เอ่ยถึงพระบิดาและองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งก็คือพระบุตร แต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงพระวิญญาณนั้นแต่อย่างใด หากข้อนี้กล่าวถึงพระเจ้าตรีเอกภาพแล้ว พระวิญญาณนั้นอยู่ที่ไหน ณ ที่นี้เรามีหนึ่งในตัวอย่างมากมายในสิ่งที่พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวถึง ซึ่งสำคัญไม่แพ้สิ่งที่กล่าวไว้เลย หรือบางทีอาจสำคัญกว่าด้วยซ้ำไป บ่อยครั้งในขณะที่เราติดต่อกับวิสุทธิชนทั้งหลาย เราอาจจะไม่ได้กล่าวถ้อยคำบางอย่างกับพวกเขา ซึ่งถ้อยคำเหล่านี้อาจจะสำคัญมากกว่าสิ่งที่เราได้กล่าวกับพวกเขาเสียอีก เหตุใดเปาโลจึงไม่กล่าวว่า คริสตจักรของชาวเมืองเทสโลนิเกที่อยู่ในพระเจ้าพระบิดา องค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรามั่นใจได้ว่าพระเจ้าที่กล่าวถึงในบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนั้นก็คือพระเจ้าตรีเอกภาพ เรารู้เรื่องนี้ได้จากข้อเท็จจริงที่ว่าเปาโลได้เอ่ยถึงพระบิดาผู้เป็นพระภาคที่หนึ่งของตรีเอกภาพเป็นอันดับแรก เมื่อเรามีพระภาคที่หนึ่งแล้ว เราก็ต้องมีพระภาคที่สองซึ่งก็คือพระบุตร และก็ต้องมีพระภาคที่สามซึ่งก็คือพระวิญญาณนั้นเช่นกัน ข้อเท็จจริงที่เปาโลได้กล่าวถึงพระบิดานั้น ก็เป็นการบ่งชี้ที่หนักแน่นว่า สิ่งที่เขากำลังคิดอยู่นั้น ก็คือพระเจ้าตรีเอกภาพนั่นเอง ยิ่งกว่านั้นคำว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็ได้เปิดเผยเป็นนัยถึงพระวิญญาณนั้นด้วย คำว่าพระเจ้าพระบิดา กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทั้งสองคำนี้ล้วนเปิดเผยเป็นนัยถึงพระวิญญาณนั้น ด้วยเหตุนี้ในบทที่หนึ่งข้อหนึ่งพระวิญญาณนั้นจึงได้ถูกเปิดเผยเป็นนัยและละไว้ในฐานที่เข้าใจ เลือกอ่านข่าวสาร การอยู่ในพระเจ้าพระบิดาและองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เปิดเผยเป็นนัยว่าเราก็อยู่ในพระวิญญาณนั้นเช่นกัน เหตุฉะนั้นในหนึ่งเทสโลนิเกบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง เราจึงมีพระเจ้าตรีเอกภาพที่ได้ถูกเปิดเผยเป็นนัย พระคัมภีร์ข้อนี้บ่งชี้ว่า คริสตจักรอยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพ การกล่าวว่าคริสตจักรเป็นของพระเจ้าหรือของพระคริสต์นั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่าย แต่การเป่าประกาศว่าคริสตจักรอยู่ในพระเจ้าพระบิดาและในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นเรื่องที่ลึกกว่าและลึกล้ำยิ่งกว่า ตัวอย่างเช่น การกล่าวว่าเราเป็นของบุคคลคนใดคนหนึ่งนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง อย่างไรก็ตาม การกล่าวว่าเราอยู่ในคนคนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างสิ้นเชิง ถ้ากล่าวตามมุมมองของมนุษย์ อาจเป็นไปได้ที่เราจะเป็นของใครบางคน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะอยู่ในคนคนนั้น มีเพียงหนทางเดียวเท่านั้นที่คริสตจักรจะสามารถอยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพได้ นั่นก็คือหนทางที่เป็นอินทรียภาพและหนทางแห่งชีวิต เราไม่ได้เข้าใจหนทางแห่งชีวิตอย่างเพียงพอ แต่พระเจ้าทรงเข้าใจถึงเรื่องนี้อย่างครบบริบูรณ์ ยิ่งไปกว่านั้น มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงสามารถกระทำสิ่งต่างๆในหนทางแห่งชีวิตได้ พระเจ้าทรงใช้หนทางที่เป็นอินทรียภาพและหนทางแห่งชีวิตมาทำให้คริสตจักรสามารถอยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพได้ หากคริสตจักรเพียงแค่เป็นของพระเจ้า การที่พระเจ้าทรงเป็นเพียงพระผู้สร้างของเรานั้นก็เพียงพอแล้ว แต่หากคริสตจักรจะอยู่ในพระเจ้า พระเจ้าจำต้องกลายมาเป็นพระบิดาของเรา และเราก็จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ในด้านชีวิตกับพระองค์ ทำนองเดียวกัน หากคริสตจักรจะอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระคริสต์ก็ต้องเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเยซูต่อเรา การตระหนักว่าพันธสัญญาใหม่ไม่ได้กล่าวว่าคริสตจักรอยู่ในพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หนึ่งเทสโลนิเกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งบอกกับเราว่าคริสตจักรอยู่ในพระเจ้าพระบิดาและองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งนี้แตกต่างจากการกล่าวเพียงว่าคริสตจักรอยู่ในพระเจ้า เพราะว่าเรื่องนี้ได้เปิดเผยว่าคริสตจักรอยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพ ทว่าตามพระคัมภีร์เราไม่พบการกล่าวว่าคริสตจักรอยู่ในพระเจ้าเท่านั้น แต่มีคริสตจักรที่อยู่ในพระเจ้าตรีเอกภาพ บัดนี้เราจำต้องพิจารณาอย่างละเอียดถึงความแตกต่างระหว่างพระเจ้ากับพระเจ้าตรีเอกภาพ การกล่าวถึงแต่เพียงพระเจ้าเท่านั้น ก็เท่ากับถือว่าพระองค์ยังไม่ได้ผ่านขั้นตอนต่างๆ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าตรีเอกภาพชี้ถึงพระเจ้าที่ได้ผ่านขั้นตอน เยเนซิสบทที่หนึ่งข้อหนึ่งกล่าวว่า เมื่อแรกเริ่มนั้น พระเจ้าได้เนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์ทั้งหลายและแผ่นดิน ในข้อนี้เราไม่เห็นถึงพระเจ้าที่ผ่านขั้นตอน นั่นก็หมายความว่าเราไม่เห็นพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณ แต่ในพันธสัญญาใหม่นั้น เรามีการเปิดเผยถึงเรื่องพระเจ้าตรีเอกภาพอย่างครบบริบูรณ์